มาแล้วก็ได้โค้งขึ้นเมือแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำมันท่วม มาแล้วก็ได้โค้งขึ้นเมือ โค้งขึ้นเมือ นะพี่น้อง บ่ได้ดอก มื้อนี้เด้อ มื้อนี้ไผสิลงมาบ้านท่าตาแหลวลัดขึ้นไปเขมราฐนี่ไปบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ท่วมแล้ว วังเช้ายังพอไปได้อยู่เด้ ไปบ่ได้เลย โอ้ย มันสิเลิกหม่องซ่องต่อกันระหว่างทางคอนกรีตกับทางอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ พากันโค้งกลับเบิดแล้ว ไปบ่ได้แล้ววะ โค้งกลับ โค้งกลับ ขึ้นมันอ้อมขึ้นบ้านโนนเตาถ่านพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ไปบ่ได้เลย โอ้ย สิได้โค้งกลับไปนำเพิ่นแล้วบัด เอ้า ย่างลงไปเบิ่งระดับน้ำดูพี่น้อง โอ้ย มันมาสิไปได้ โอ้ย ไปบ่ได้แล้วนี่ โอ้ ต้องย่างลงไปเบิ่งดูพี่น้อง ว่ามันสิเลิกบ่ โอ้ย โอ้ย ท่วมไปเบิดเลยตัวนี้ นะ เฮือนเพิ่น โอ้ จะซ้ำนี่ก็เครื่องแข้งเด้พี่น้อง โอ้ ในป่ามันท่วมไปเบิดเลย คุณพี่น้อง โอ้โห บ่ได้เลยเด้อนี่ คันลงไปฮอดหั่นนะ คันฮอดหม่องกอไผ่นะพี่น้อง กอไผ่นั่นก็สิเป็นถนนคอนกรีต แต่ว่าแค่ไปฮอดหม่องกอไผ่นั่นก็สิบ่เลิกปานใดดอก แต่ว่านี่ช่วงนี้แหละ ช่วงฮั้วเพิ่นนี่ล่ะมันสิเลิกแฮง โอ้ ไปบ่ได้เด้อพี่น้อง ไปบ่ได้ ผมบ่ได้ลงมาสองมื้อครับ ช่วงที่ฝนตกหนักๆ มื้อวานกับมื้อก่อนนี่ล่ะ บ่ได้ลงมา ก็เลยบ่ได้ฮู้ว่ามันสิท่วมปานนี้อะนะพี่น้อง นะ เอ้ย พี่น้องเฮาผู้ใดที่สัญจรมาทางลัดจากบ้านท่าตาแหลวขึ้นไปเขมราฐหลังปั๊มน้ำมัน ลัดไปออกหอนาฬิกานี่นะพี่น้องเอ้ย มาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนเส้นทาง บ่ต้องลงมาให้เสียเวลา ให้ลัดขึ้นไปบ้านโนนเตาถ่านโลด ลงมานี่ก็ไปบ่ได้คือเก่าครับผม ท่วม ท่วมพุ้นน่ะ เฮือนเพิ่น โอ้ย เนี่ยสิไปได้ เนี่ย เพิ่นก็กางดางกางมองไว้นำ หามีปูมีปลา เฮ้ย เฮ้ย มีไผอยู่บ่ ลาวก็ได้ เถียงลาว จมมิดเลย อ้อมขึ้นไปในบ้านพุ้นเด้อ บ้านโนนเตาถ่าน อ้อมกลับมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้ย น้ำท่วม โอ้ย ได้อ้อมขึ้นไปแล้วพี่น้อง น้ำท่วมทางแล้ว ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ เลี้ยวกลับแล้วพี่น้อง เฮ้ย เสียเวลาอ้อมกลับขึ้นเมืออีก <sighs> นี่พี่น้องเบิ่งมันท่วมนะ โอ้ย ว่ามันลัดไปได้เว้ย ลัดบ่ได้ ลัดบ่ได้ น้ำท่วมทางแล้ว <sighs> หาพี่น้อง อ้อมกลับเมือทางพุ้นนำกันครับผม ไปบ่ได้แล้ว น้ำท่วมทาง